สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสวยๆ มาฝาก1คันนะครับ มาชมค่าย Mitsubishi นะครับ ตัวนี้ Lancer EX นะครับ เครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ ปี 2011 ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไมล์แท้นะครับ 141,000 กิโลเมตรนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ ผ่อน 3,700 โดยประมาณผ่อนได้ 5 ปีเครดิตดี ออกรถ0บาทได้เลยครับ 147,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ เป็นตัวเลือกกับสมาชิกนะครับ นี่เลยครับ ภายในก็สวยนะครับ โทนดำเบาะหนังดำนะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ภายในงามๆครับ คันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ โดยรวมสวยครับ ตั้งแต่ปี 2011 ก็วิ่งแค่ 141,000 กิโลเมตร ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด คัดเช็คเรียบร้อยเก็บงานแล้วนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจ มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ ดูภายในนะครับงามๆเลยครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับ เครดิตดีก็ออกรถ0บาทนะครับ สีสันภายนอกก็สวยงามครับริ้วรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ อะไหล่มีเยอะครับ นี่เลยครับ ดูได้ทดลองขับนะครับ Mitsubishi Lancer EX 1.8 Auto Airbag ABS ปี 2011 นะครับ คันนี้โดยรวมพร้อมใช้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ยางดอกเต็มใช้ได้เลย เอกสารครบพร้อมโอน อะไหล่หาซ่อมบำรุงดูแลทั่วไปครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมใน Lancer ขับใน EX ขับก็ได้ครับ Mitsubishi Lancer ขับนะครับ ก็จะได้ข้อมูลทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอู่ไหนเก่งอะไรที่ไหนมีราคาดีๆ ก็ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับ ที่แน่นอนครับผมก็อยู่ในกลุ่ม Lancer นะครับอะไหล่หาได้สบายใจนะครับ ก็ลองชมเช็คดูรถทดลองขับ ถ้าใครชอบนะครับ นี่ก็ได้รถสภาพสวยๆได้ปี 2011 นะครับ นี่ครับสีสวยๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ